ไม่ใช่หรอก นี่ตกลงพี่เสร็จยังเนี่ย คอยดูนะ <laughs> ต่อไปนี่ขึ้นช้าบ้าง ครับผม วันนี้ก็ดีใจอะไรนะฮะ เวิร์ดไปก่อน ความจริงเนี่ยผมไม่ใช่คนพูดมากนะ จะให้พูดก็ได้นะครับก็ ครับผม500 500 500
ถอยเท้าจิกขา มันถ่ายไม่ติด
เยอะมากครูกองเยอะมาก ครูกองก็เป็นอีกคนนึงครับที่น่ารักครับใช่ไหมครับพี่ต้น
ครูกองน่ารักน่ารัก ร้องเพลงด้วยกันมาต้องอวยนิดนึง
ไปแล้วพี่
งง
อะไรนะพี่
เดี๋ยวเมื่อกี้คุยว่าอะไรนะรู้จักกับพี่ต้นอะไรนะ
คือเมื่อกี้ถามว่ามองอะไรใช่ไหมพี่ผมไม่อยากมองไม้จิ้มฟันหรอกพี่
พูดอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เจมส์ เจอเจมส์ครั้งแรกตอน ออดิชั่นแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในสายตาอะไร ก็ยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ยมันเข้ามาได้ยังไงวะมันแบบ ก็มีเราก็มีเพื่อนเราที่ออดิชั่นมาเหมือนกันนึกออกปะก็แบบเราก็หวังให้เขาได้อะไรเงี้ย นะ เพื่อนชื่ออะไร ยุ่ง ก็เป็นเด็กที่ friendly ดีก็เหมือนตอนแรกก็มาทักว่าแบบเฮ้ยพี่ต้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ว่าเออใช่แล้วรู้ได้ไงอะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อเนี่ยผมรู้จักพี่สต๊อปแล้วก็โอเคจ้าจ้าจ้า โอเคนั่นแหละก็เลยรู้จักกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้องก็เป็นน้องที่ดี จับฟันมาก ฟังเพลงดีกว่า เดี๋ยวค่อยเมาส์เดี๋ยวค่อยเมาส์